สวัสดีครับ ผม Bank Riverkok นะครับ วันนี้เข้างานเช้า เราก็จะมาพบกันกับรายการคุยคนเดียวกับ BRK นะครับ หลังจากเมื่อวานเป็นวันความหวังแห่งชาติ และก็เป็นวันสิ้นหวังแห่งชาตินะครับ ก็ผ่านไปแล้วสำหรับท่านที่ สมหวังก็สุดยอด สำหรับท่านที่ผิดหวังก็สู้ใหม่นะครับ เพราะว่าชีวิตนั้นไม่ได้มีแค่เมื่อวานวันนี้หรือวันพรุ่งนี้ มันยังมีวันถัดถัดถัดไปนะครับ มันไม่มีอะไรที่แน่นอนนอกจากเวลาง่วงและคุณได้นอนแน่ๆนะครับ ก็ วันนี้ได้ทำงานกลางวันนะครับ ในรอบ สัปดาห์หนึ่งจะทำงานกลางวัน2วันที่เหลือนี่อยู่กลางคืนหมดเลย เพราะว่าช่วงนี้พนักงานก็ยังไม่เต็มสมบูรณ์แบบนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ยังมีงานทำก็ ทำงานอย่างมีความสุขนะครับ อย่าไปคิดว่าทำงานแล้วเราจะได้อะไร ให้คิดว่า เราได้อะไรในการทำงานนะครับ มันจะมีความสุข อย่าคิดว่าทำงานแล้วเราได้อะไร ให้คิดว่าเรา ทำงานแล้ว งานให้อะไรเรา งง <laughs> งง กินกาแฟมากไปหน่อย งง วันนี้จัดไปแล้ว3ช้อนโต๊ะ คือกาแฟเนี่ยผมกินกาแฟดำนะครับ คือกาแฟกับน้ำร้อนแค่นั้นเอง เพื่อไม่ให้ ค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะครับ งดน้ำตาล งดครีม เน้นกาแฟกับน้ำร้อนนะครับ เพราะว่า เรากินกาแฟ เราไม่ได้กินน้ำตาล เราไม่ได้กินครีมเทียมนะครับ ถ้าเราจะกินสิ่งเหล่านั้น เราก็ไม่ต้องกินกาแฟ เราก็ตักน้ำตาลใส่ช้อนใส่ปากไปเลยนะครับ จบข่าว คือ ผมไม่ค่อยชอบหวานนะครับ รสที่ผมชอบคือรสขม เผ็ด เค็มเปรี้ยว หวานมาทีหลังนะครับ เพราะว่าชีวิตผมไม่เคยหวานนะครับ จริง <laughs> ไม่เชื่อ ก็ ช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นใกล้จะปีใหม่ละ เพราะว่าเดือนนี้กันยายนไหม เดือนหน้าตุลา พฤศจิกาสิงหา ก็จะเป็นฤดูการท่องเที่ยวนะครับ ส่วนโรคโควิดก็ยังมีให้น่ากลัวอยู่นะครับ ยิ่งที่ประเทศอินเดียเนี่ย ห่างตอนนี้อินเดียเป็นอันดับ2ของโลกที่มีผู้ป่วย ผู้ติดเชื้อนะครับ น่าจะ5ล้านกว่าคน อยู่อันดับ1อยู่ที่อเมริกาอยู่ที่6ล้านกว่าคนนะครับ ก็อีกไม่เกินผมว่านะ อีกไม่เกิน1เดือน อินเดียแซง เพราะว่าอินเดียแน่นอนแน่ๆจ้ะ เพราะว่าประชากรอินเดียนี่มีถึงเกิน 1,000 ประมาณ 1,100 ล้านคนขึ้นนะครับ เกือบ 1,200 ล้านคน แต่ที่อเมริกามีประมาณ 400-500 มันเยอะกว่ากัน เกือบ3เท่าตัวนะครับเพราะว่าการติดเชื้อก็ต้องทวีคูณทวีคูณเข้าไปนะครับ การติดเชื้อโควิดไม่ใช่แค่การคิดบวกนะครับมันเป็นการ คิดยกกำลังไปเลยอย่างที่ผมเคยคลิปแรกที่มีกดเครื่องเลขให้ดูนะครับ แน่นอนครับมันมีเพิ่มเพิ่มเพิ่มมันก็มีลดลดลดประเทศที่ลดลดลดเขาก็ มีมาตรการของเขา แต่เพื่อนๆเชื่อผมนะครับว่าอีกไม่เกินเดือนหรือ2เดือนวัคซีนจะออกมาละ เพราะว่ามันจะครบรอบปีของเชื้อโรคมันก็ จะมีตัวใหม่มานะครับเมื่อเรา แก้ปัญหาโควิดรักษาโควิดหายมันก็จะมีเชื้อโรคตัวใหม่ขึ้นมา เพราะว่าเชื้อโรคมันพัฒนาเกินกว่ามนุษย์ ไปหลายขั้นนะครับ เราไม่ได้ฉลาดที่สุดในโลกนะครับ เชื้อโรคฉลาดกว่าเราเยอะ เพราะว่าเชื้อโรคมันจะมาแล้วเราค่อยหาวิธีแก้ไข พอเราแก้ไขเสร็จมันก็จะมาใหม่นะครับ เพื่อนๆก็คิดดูแล้วกันว่าใครมันแน่กว่ากันนะครับ สิ่งที่มองไม่เห็นมันมักจะ แน่นอนกว่าสิ่งที่มองเห็น งงไหม อย่าง ลูกบอลทรงกลมอยู่ใน ภาชนะทึบแสง นึกคุ้นๆไหม ลูกบอลทรงกลมมีตัวเลขอยู่ใน ภาชนะทึบแสงเนี่ยเห็นไหมเรามองไม่เห็นเห็นไหมเรามองไม่เห็น แต่ข้างในเนี่ยแน่นอนตัวเลขมีแน่นอน พอมันเผยออกมาปุ๊บ 083เนี่ยเห็นไหมผมก็โดนแดกเลยเห็นไหมมันแน่นอนไหมล่ะ ว่าผมซื้อ082มันออก083 underground นะ underground สิ่งที่มองไม่เห็นมันแน่นอนอยู่แล้วคือโดนแดกแน่นอนอยู่แล้ว คุณไม่ต้องหัวเราะเยาะผมเพราะว่าคุณก็โดนแดกเหมือนกันใช่ไหม100 คน จะมีอยู่1คนที่ถูกเลขท้ายล่าง ทุกๆ100คนจะมี1คนที่ถูก1ล่างเพราะอะไร เพราะเลขระหว่าง00ถึง99มันมีแค่100ใช่ไหมก็จะมีคนเดียวที่ได้มันมา ง่ายๆก็คือ 1% ที่จะถูกหวย สมมติคนล้านคนก็จะถูกหวยอยู่100คน มันเป็นเรื่องธรรมดาง่ายๆคุณจะเป็น1ใน100หรือเปล่าแค่นั้นเอง วันนี้เพลงไม่ร้องนะครับขอเดี๋ยวงวดหน้าจะร้องเพลง ผมจะขอร้องเป็นเพลงลูกทุ่งนะครับ เพลงล็อกเพลงสตริงงดไว้ก่อน ช่วงนี้ขอลูกทุ่งไม่สายันสัญญา ก็ สายันนิรันดรหรือ สันติดวงสว่างไปเลย เอา แบบน้ำตาไหลพราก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 ไปเลย อันนี้ก็คือที่ทำงานนะครับ นี่ เดี๋ยวจะมีการประกวดอะไรเชฟอาราเบียน ไม่รู้วันไหน เดี๋ยวผมจะมีเวลามาถ่ายคลิปหรือเปล่าไม่รู้ ถ้าจัดกลางวันแล้วผมมาเร็วได้ ผมก็จะมาถ่ายคลิปให้เพื่อนดูนะครับ เชฟอาราเบียน มันจะเป็นอาหารสไตล์อาหรับนะครับ อาหารอาหรับ โดยเชฟ ที่ได้รับรางวัลของอาหารอาหรับนะครับ มาประกวด ไม่ใช่มาประกวดหรอก มาทำให้ แล้วก็มีลูกค้าที่สนใจจะซื้อคอร์ส อาหาร คือเป็นเซตๆเขาจะมี ยังไงอะเหมือนทำให้ทานสดๆเลยนั่นแหละ แต่ถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมจะ มา บันทึกให้ดู น่าจะประมาณวันที่ 20 กว่านะครับ น่าสนใจ เดี๋ยวจะลองถ่ายลงคลิปดู ก็ช่วงนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามให้กำลังใจผมนะครับ ถ้า แนะนำผม ผมก็จะยิ่งขอบคุณมาก เพราะว่า ผมก็ไม่รู้ว่าที่ผมทำคลิปวิดีโอทุกๆคลิปเนี่ย มันถูกใจหรือว่าเพื่อนๆมีความสุขในการดูหรือเปล่านะครับ ก็แนะนำผมได้นะครับ ผมจะได้ปรับปรุง คลิปผมอาจจะไม่มีปกคลิปที่สวยงาม อาจไม่มีการตัดต่อ นะครับ ก็คือผมจะเน้นเป็นธรรมชาติให้มากที่สุดนะครับ ก็คือถ่ายยังไงก็ถ่ายอย่างนั้นเลย จับกล้องได้ก็ถ่ายไปเลย จะไม่มีการปรุงแต่ง จะไม่มีการ เตรียม ไม่มีการอะไรนะครับ ปกคลิปผมยังไม่มีเลย เพราะอะไร เพราะว่าผมเคยดูแบบ ปกคลิปสวยมาก แต่เราดูวิดีโอปุ๊บ คืออารมณ์เรามันเปลี่ยน พอเวลาอารมณ์เรามันเปลี่ยนนี่ มันจะไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่ นั่นแหละครับ เป็นสาเหตุที่ผม พยายามที่จะไม่ทำปกคลิป หรือว่ามีตัวหนังสืออะไรประเภทนี้ คือ เอาประเด็นเลยก็คือ ผมไม่มีเวลาทำ <laughs> ช่วงนี้ประเทศไทยน้ำท่วม เขาบอกว่าเรือดำน้ำจะมานะครับ ถ้าเรือดำน้ำจะมาเนี่ย เพื่อนๆรู้ไหมว่าอะไรที่สำคัญ ต่อเรือดำน้ำกับเรือรบ มันไม่ใช่ท่าเรือ มันไม่ใช่ที่จอดเรือนะครับ แต่มันคือสิ่งนี้ นี่ครับ นี่คือสิ่งที่เรือรบ เรือดำน้ำกลัวมากที่สุด เพื่อนๆคงรู้ว่ามันคือไม้จิ้มฟัน เป็นสิ่งที่เรือดำน้ำเรือรบ ต่างๆกลัวมาก เพราะ ไม้จิ้มฟันมันจะชอบไปยันเรือรบนะครับเรือรบจะทำอะไรไม่ได้เลยเพราะอันนี้มันยันไว้อยู่ เก็บไว้นะครับ ไว้สู้กับเรือรบ เจอเรือรบมาจากสเปนมาจากอเมริกาฝรั่งเศสรัสเซีย หรือประเทศมหาอำนาจทางน่านน้ำ สู้นี่ไม่ได้ไม้จิ้มฟัน มันไม่ได้มีประโยชน์แค่เซาะร่องฟันนะครับ ออกรบก็ได้ อันนี้คือสาระ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆขอบคุณล่วงหน้านะครับที่แนะนำคลิปผมนะครับให้ผมปรับปรุงยังไง นะครับ พอใจหรือไม่ พอใจกด1งั้นกด2ปรับปรุงกด3หรือกด4ไม่มีความคิดเห็น กด5งวดหน้าอย่าลืมเลขเด็ดนะครับ ฝากด้วยละกันนะ เวลาเหลือเยอะ แล้วก็ไม่รีบนะ วันไหนมีเวลาก็จะไปกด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 ดูเลยนะครับ ส่วนคนไหนที่ผ่านแล้วก็ ผมก็จะดูโฆษณาให้อย่างดีเลยเพราะโฆษณานั่นคือพระเจ้า <laughs> อ่ะจริงไหมล่ะ คนที่ทำ YouTube เขาก็ต้องหวังสปอนเซอร์นะครับมาสนับสนุนเพราะว่าค่าใช้จ่ายในการทำคลิปอย่างน้อยเลยค่าอินเทอร์เน็ตคุณเนี่ย ซัดไปเท่าไหร่แล้วใช่ไหม คนที่ ใช้อินเทอร์เน็ตแบบ ไม่ใช่ Wi-Fi ไม่ใช่อะไรนี่นะโอ้โหผมจะบอกให้เลยอัปโหลดคลิปคลิปหนึ่งเนี่ยซัดไปหลายบาทเหมือนกันนะ ลองสักพันคลิป100คลิปนะเอาตีไปเลยคลิปละ3 บาทอย่างเงี้ยโอ้มันไม่ได้คลิปละ3 บาทบางคลิปมันยาวนะมันยาวมันก็กินเยอะ ผมเคยลองนะ เติมเงินมา50 บาทได้เท่าไหร่ได้กี่กิกอะ ได้ ให้เวลา ได้4 กิกะไบต์ โหลดคลิป10 กว่านาทีเนี่ยแดกเกือบเกลี้ยงเลย โอ้ ตายถ้าอย่างนี้เราแบบว่าเรามีคลิปที่ว่าลงทุนใช่ไหม ลงทุนเดินทางลงทุนไปซื้อข้าวกินไปนั่งร้านไปอะไรเนี่ย จบพี่น้อง ถึงกับขั้นท้อเลยบางคนถ้าใครไม่มี ทุนไม่มีอะไรนะครับถ้าใครมีทุนแล้วก็ ไม่ว่ากันจัดไปเลยครับเต็มที่เอาที่สะดวก นะครับความสะดวกคือความสบาย ความสบาย ย่อมมาจากความสะดวก แน่นอนความสะดวกมันย่อมมีความสบายและแน่นอนความสบาย มันก็มาพร้อมกับความสะดวกนะครับ อยากสะดวกบวกสบาย คลายห่วง อยากสะดวกบวกสบายหายห่วง อยากสะดวกแต่ไม่สบายต้องมีห่วง มีห่วงดีนะครับ แต่อย่าห่วงหน้าพะวงหลัง ให้มีความห่วงหาอาทร แต่อย่ามีความห่วงหน้าพะวงหลัง ทุกความห่วง ขอให้มีความห่วงใย แต่ทุกเยื่อใย ขอให้มีความห่วงหาคะนึงอาทร ด้วยคำวิงวอนจากผม Bank Riverkok คนเดิมคนนี้ คลิปหน้านะครับ จะร้องเพลงให้ฟังเป็นเพลงลูกทุ่ง มาแนวลูกทุ่งบ้าง เย็นๆสบายๆ กลางวันร้องไม่ได้ครับแดดร้อน เสียงแห้ง ต้องร้องกลางคืน ว่าเสียงผมมันเหมือนน้ำผึ้งเดือน 5เลยพระจันทร์เต็มดวง สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคนที่ทนฟังผมบ่น ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ขอให้เพื่อนๆมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอให้ทุกท่านสมตามความมุ่งมา่ปรารถนา คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ประสบผลสำเร็จนะครับ หยิบจับอะไรก็ขอให้ได้อันนั้นนะครับ แต่ถ้าหยิบจับอะไรและได้เกินจากที่ความหวัง ที่คุณทำคุณ ผลิตสร้างขึ้นมา นั่นก็คือ บุญวาสนาของคุณเองนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอหยุดเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ